สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ท่านสานางจะทำอาหารอิตาเลียนให้ ทาน แต่นางไปซื้อ เครื่องปรุงมา ถ้าเครื่องปรุงไม่ครบนางก็ไม่ทำ เลยทำไว้รอนางทำเป็นชิ้นเล็กๆ นางมาแล้วค่ะ นี่ค่ะเครื่องปรุงนาง 1 2 3 4 5หอมมากเลยค่ะ ใส่หอมใส่เห็ดด้วย โอ้ยหอมเลยค่ะ ใส่เนยลงไป อาหารไทยเราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างนะคะ มีอะไรก็ใส่เท่านั้น แต่อาหารเขาต้องมีครบนะคะ ไม่ครบไม่ทำค่ะ หอมหอมหอม ดูแล้วก็ อร่อยนะคะ หอมมากนะคะ ตัวมักกะโรนี สปาเกตติ ใกล้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ย เหลือต้มสปาเกตตี้ เราก็ชิมนิดหน่อยนะคะ มาค่ะ อร่อย เหลือนะคะ เอาไว้กินเป็นอาหารเที่ยงพรุ่งนี้